พาเราไปดูลิงดำน้ำ
ลิงใต้น้ำอะไรนะ
ลุงจะเป็นคนพาเราไปเที่ยวนะคะ ไปแล้วไปแล้ว ตรงนี้จะเป็นสะพานแขวนนะคะ พระรามเก้า
เก้าลุงเชียน
ชื่อร้านอะไร
กำลังจะสั่งอาหารอืม
อื ม
i'SUKI สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะเราจะพาไปเที่ยวที่เพชรบุรีกันอีกแล้วนะคะ ไม่ต้องสงสัยแล้วนะคะว่าทำไมถึงมาบ่อยจัง เพราะว่าบ้านเพื่อนอยู่ที่นี่นะคะ แล้วก็เรียนที่นี่ด้วยนะคะ เดี๋ยววันนี้เราจะพาไปล่องแก่งนะคะ แล้วก็ไปพักอยู่แถวๆแก่งกระจานนั่นเองนะคะ ไปค่ะ เธอจะไม่พาฉันไปล่องแก่งใช่ไหมคะ วันนี้เธอพาไปไหนคะ
แข่ง
พาไปล่องแก่ง
พาไปโดดน้ำ
หรือว่าได้เตรียมชุดมาไหมคะ
อย่า
ชุดสายบุญจะมาเล่นน้ำซะแล้วค่ะ
ไม่ค่ะเรามีผ้าถุงค่ะ เราไว้ตีโป่ง
ถุงดีผมอันนั้นป้าถุงทำบุญเธอ
ใช่ อ๋อไม่ใช่ไม่ได้เหรอ
ไม่ได้ เออตอนจะถ่ายเนี่ย ที่ต้องขยับไปไม่ใช่อะไรนะคะ เพราะว่ากระจกมัน
ให้ล้างให้ก่อนหรือเปล่าให้ให้ฉันล้างใช่ไหม
เธอไม่ต้องเธอไม่ต้องเธอไม่ใช่แล้ว
ฉันล้างให้
เลินมาค่ะป้ายเอียง คราวที่แล้วก็ยังเอียง ตอนนี้ก็ยังเอียงอยู่
ข้าวแจงซอยหนึ่ง
อะไรนะ เธอว่าอะไรนะเธอหิวใช่ไหม
ข้าวแจงซอยหนึ่งเมื่อกี
อ๋อ
้
นึกว่าเธอหิว
ไม่เดี๋ยวนี้มีซอยแล้ว
เดี๋ยวเราจะไปเที่ยวแก่งกระจานกันนะคะ แล้วก็เดี๋ยวเอาภาพมาฝากนะคะ
เนี่ยรถกลับ รถกลับกรุงเทพแล้วเนี่ย
ทุกคนมาดู
หมาป่าหมาป่า
หมาบ้อง หมาบ้อง ไหนคะที่ดินของเธอ มีป่าใจดีซื้อให้ยังคะ ซื้อ ซื้ออะไร
ซื้อให้คนอื่น
ซื้อให้คนอื่น โอ้ป่าเห็นชี้ location ป่าซื้อเลยค่ะ ป่าซื้อไว้เองอะ
ซื้อไว้เองซื้อไว้เอง ไหนป่าก่อน
ไหนป่าป่าคนไหนไม่มี ตอนนี้นะคะเรากำลังเดินทางเข้าสันเขื่อนแข่งแก่งกระจานนะคะ ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ค่ะ เออดีเนาะเขาลงทะเบียนให้
อืม ตอนนี้นะคะเราอยู่กันที่แก่งกระจานเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะไป
ลงเรือ
ล่องเรือส่วนตัวกันนะคะ
เราจะไปดู
เอ่อลุงเขารอเราอยู่เธอ
ลิง ลิง ลุงบอกว่าจะพาเราไปดูลิงดำน้ำ
ลิงใต้น้ำเอ้ยลิงลิงดำน้ำเหรอไม่ใช่ลิงใต้น้ำเหรออะไรไม่รู้แล้วก็มีสะพานแขวนด้วยนะคะ
ไม่รู้ แล้วถ้าลิงมันไม่ดำน้ำมันจะอยู่ใต้น้ำปะ
ราคาประหยัดด้วยนะ ราคาเก่าเลยเท่าที่เคย เราเคยลงมาแล้วรอบหนึ่งห้าร้อยบาท
ห้าร้อยบาท
แต่ก็คุ้มถือว่าส่วนตัวค่ะ
อืม
ไปกันสองคนเนาะ โอเคค่ะ
ใช่ค่ะ
เดี๋ยวเอาบรรยากาศมาฝากนะคะ ไปค่ะ
คนมาปิกนิกเยอะเนาะ มาค่ะคุณสุกิ ไปแล้วไปแล้ว
ตอนนี้นะคะเรากำลังล่องเรือกันอยู่ในแก่งกระจานนะคะ ดูบรรยากาศ
วันนี้คุณลุงจะเป็นคนพาเราไปเที่ยวนะคะ นี่เลย ตอนนี้หน้าเปียกน้ำไปครึ่งนึงแล้วค่ะ
ล่อง ล่องล่องเลย แล้วหน้าก็เปียกน้ำแล้วผมก็ฟูมากเลยค่ะ
เปียกน้ำไปครึ่งนึงแล้วค่ะตอนนี้
อะไรนะคะคุณจอย
เปียกเปียกน้ำไปครึ่งนึงแล้วค่ะ น้ำกระเซ็นอ่ะ เปียกค่ะความเปียก เปียก เปียกแล้ว
ลุงพยายามทำให้เราหัวฟูน้อยที่สุดอยู่ ว้าว ลุงเรือเป็นไรอ่ะ ลุงเรือเป็นไรอ่ะ
เรือไม่ได้เป็นไรใช่ไหม
โอ้ย ลุงเล่นอะไรเนี่ย
ทำตกใจนิดนึง
คุณจอยขอสัมภาษณ์ความรู้สึกคุณหน่อยค่ะ การลงเรือของคุณในครั้งนี้
ก็ ดีนะคะ
<laughs> เห็นลิงยังคะเจอลิงยังคะ
อากาศดี เนี่ยค่ะยังหาเพื่อนอยู่เลยเนี่ยไม่รู้เพื่อนไปติดเกาะอยู่เกาะไหนเนี่ย ยังไม่เจอกันเลยเนี่ย
ไม่เจอลิงนะคะ
ใช่
ของเราก็ยังไม่เจอนะคะ ยังไม่เจออะไรเลยค่ะ ได้แต่ความเย็น
อืมเมื่อกี้หยิบผลไม้ในรถมาก็ดีอ่ะมีส้ม
นี่นะคะ ตรงนี้คือจุดบริเวณที่เป็นสะพานแขวนนะคะ ของเขื่อนนะคะ เขื่อนแก่งกระจานนี่เองค่ะ สะพานแขวนนะคะ วิวสวยๆนะ นี่นะคะคือบริเวณที่สามารถกางเต็นท์ได้นะคะ ของอุทยานแก่งกระจานนะคะ ตอนนี้เราอยู่กันที่ไหนคะ
ตรงนี้จะเป็นสะพานแขวนนะคะพระรามเก้าอะค่ะ
ใช่เหรอเธอ
สะพานพระรามเก้า
<laughs>
ไม่ใช่เหรอ
ไม่ใช่ละ หกร้อยค่ะ
ตรวจสิ่งของได้แล้วครับขอบคุณมากนะครับ
ค่ะขอบคุณคะ
โชคดีนะคร่ับ
ของลุงให้เบอร์โทรด้วย
ตรวจสิ่งตรวจ
ว่า ให้มาโทรด้วยเวลามาหาลุง
อ่าศูนย์แปดสี่เก้าสามเก้าแปดหนึ่งเจ็ดเก้าลุงเชียนมาได้เลย
ลุงเชียร์นะคะ
ครับผม ครับผมโอ้ไปแล้ว
ลุงพาไปให้อาหารลิงนะคะ
ซื้ออะไรมาเยอะๆเลย พวกกล้วย พวกผลไม้อะไรก็ได้มาปาร์ตี้เลย
ซื้อมาเองก็ได้ใช่ไหมคะ
ซื้อมาเองก็ได้
โอเค ขอบคุณค่ะลุงขอบคุณค่ะ
มาหาลุงเชียนได้ครับผมโชคดี
ทำไมเรารู้สึก
หัว
มึนๆหน่อยๆ ชื่อร้านอะไร
กำลังจะสั่งอาหารค่ะ ชื่อร้านอะไรไม่รู้ รู้อย่างเดียวว่าหิวมาก
อ๋อ นั่นไงร้านอาหารแก่งเพชร
แข่งเพชรอาเธอสั่งเลย
อืม เราหิวมาก
เธอสั่งมาเลย
เอาแกงป่า
ร้านนี้ต้องมีของดีอยู่บ้าง ตอนนี้เราอยู่กันที่ร้านอาหาร แก่งเพชร
มันหมดเลยอ่ะมันสู้
อ๋อแก่งเพชร จริงเหรอ เดี๋ยวค่อยไปแวะเซเว่นก็ได้ถ้าฉันยังไม่ซื้อ
อืม ไม่เอาละ cancel เลยเดี๋ยวไปดูเองในร้านดีกว่า
ได้เลย
ไหนไข่มุกอะเธอ หรือว่าฉันต้องลงไปดำน้ำหาเหรอ
ดำน้ำหา
ไข่
อันนี้คือเมนูอะไรนะ เต้าหู้นมสดนะคะ
เต้าหู้นมสด มีแต่นมหรือเปล่า
เออ มีเต้าหู้ไหมมีสิ ไม่มีมันจะทำได้ไง
อันนี้คือกินรองท้องไปก่อนนะคะคือหิวมาก
อืม
ชาจิ๋วทำงาน ขวดจิ๋วแต่ราคาไม่จิ๋วนะคะเนี่ย
ใช่แล้ว อ๋อ
หิว เข้ามาก่อนก็ได้ หิวค่ะ
อันนี้คือเมนูแรกนะคะ
อืม
อื
อืม
ม เมนูแรกนะคะมาแล้วนะคะ อันนี้คือเนื้อนะคะ อ่าจ้อยกินค่ะ
ขอก่อนแล้วนะคะ กินก่อนไม่รอ
มาแล้ว
ยำปลาดุกฟูจะใหญ่ไหม
โอ้อาหารรอไม่นานนะ จริงๆแล้วก็
ค่ะอันนี้เป็นยำปลาดุกฟูนะคะ ดู
ยำปลาดุกฟูค่ะ
ชามเบ้อเริ่มเลยค่ะ
นี่ทำเบลเลอร์เลยค่ะค่ะ
หิวจนมือสั่นแล้ว
อันนี้นะคะเมนูแรกนะคะ อะไรนะ
เนื้อแดดเดียว
เนื้อแดดเดียว อีกอันหนึ่งนะคะคืออะไร
ขอดูหน่อยค่ะ
คืออะไร
อันนี้จะเป็น ยำปลาดุกฟูนะคะ
ฟูฟูค่ะ
โอ้ฟูมากเลยค่ะเต็มจานเลย
กินค่ะ
<laughs> ฟูเต็มจานไป